สวัสดีครับพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง เอาหลังจากที่ผมถ่ายเรื่องของลำโพงนะครับ ได้รับความเสียหายจากเก่า เบิ่งเด้อ นี่ เก่า ฝนตกอากาศชื้นนะครับ ถืกน้ำนะครับ กระดาษได้รับความเสียหายครับเนี่ย พูดละ บ่รู้ว่าเก่าส่ำใด จนขี้ดินขี้ดอนติดเต็มเบิดครับ แล้วไปเล่นงาน แล้วไปเล่นงานครับ เผอิญว่าสภาวะอากาศเนาะ มันจักสิเป็นฮ้อน จักสิเป็นหนาว จักสิเป็นลมเป็นฝนเนาะ บ่รู้จักนะครับเนาะ ครับ แต่ว่าเผอิญมื้อนั้นไปเล่นงาน แล้วฝนตกครับ ฝนตกหำ อันนี้วิธีเช็คเบื้องต้น เช็คลำโพงเบื้องต้นนะครับ ขี้คร้านใส่มิเตอร์ เบิ่งได้ว่ากระดาษแตกมันสิพังบ่ ไม่เสียครับ บ่พัง บ่พัง แต่ว่ามันก็ต้องยกใหม่คือเก่า เราขาดบ่ บ่ได้เปิดให้ขาดครับ แต่ว่ามันน่าจะเกิดจากอายุการใช้งานนะครับ อันนี้ก็บ่ขาดครับ บ่ขาดแต่กระดาษแตกครับ บ่รู้ว่าเป็นนำ บ่ขาดจากดอกครับ ลำโพงไม่ขาดครับ แต่ว่ากระดาษแตก บ่รู้ว่าเป็นนำความชื้นบ่นะครับ หรือเป็นนำความถี่ที่มันบ่ตรงบ่นะครับ ต้องเว้ากันว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ถ้ามันความถี่บ่ตรงมันก็น่าจะพังไปหลายกว่านี้เนาะ ก็บ่รู้คือกันนะครับว่าเป็นนำอากาศนะครับ เป็นกับอากาศที่ความชื้นของฝนบ่ น้ำจากน้ำฝนบ่ครับ ไปจับกระดาษนี่ เป็นฮอยน้ำ คราบน้ำอยู่นี่นะครับ เป็นคราบน้ำอยู่นะครับ เบิ่งแต่ละดอกครับ อายุการใช้งานน่าจะนานเติบนะครับ พูดอะ จนอันนั้นขึ้นไหม จนเมียงไม่เฮ็ดหาย บ่ได้ถอดแต่เพียต้องไปดูเลย อันนี้หมวกไม่หลุดเพราะเกิดจาก ฝนตกห้ำครับเมื่อนั้นฝนตกห้ำอยู่บ้านละหารครับอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ หมวกหลุดออก ผมนะว่าจะเอา หมวกไปใส่ หมวกเอากาวทาเอาหมวกไปใส่ ครับ แต่ว่า <coughs> มื้อเช้านี่เอาดอกเห็ดลง เอาฮ้อนลงครับที่ว่าเห็ดทดลองมึงละเอาลง พอเอาลงปุ๊บครับ มองขึ้นไปดูครับปรากฏว่าลำโพงมีปัญหา3ดอก นะครับ อาจจะเกิดจากความชื้นสัมผัสสะสมหรือเปล่า ก็ที่ขาดไปมือใดก็ที่แตกไปมือใดก็ไม่รู้จักครับ เพราะว่านี่ ทุกดอกมีคราบน้ำหมดครับ น่าจะเป็นดอกเก่า นะครับ เปิดแห้งก็ที่บ่ปานไหนดอกว่า ก็บ่เปิดแห้งก็ได้เพราะว่า ทุกงานที่ไปครับเขา เปิดซ้ำเก่า เปิดท่อเก่าตลอดครับ จะ ศึกษาเป็น แนวทางครับ ถ้ามันบ่ห้างถ้ามันบ่เสียมันบ่พังอย่างเที่ย นะครับ คือสิบ่มีสร้างซ่อมนะครับ แล้วก็บ่มีหม่องไว้ดอกเงินนะ ฝากไว้ให้คิดสำหรับพี่น้องที่เฮ็ด รถแห่ใหม่เครื่องใหม่นะครับคิดว่าแต่มันสิบ่พังบ่เสียบ่แม่นเด้อครับเด้อ มีพังมีเสียเบิดครับ และอีก อย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่เป็น บ่ได้กระแสดราม่าอย่างนะครับมือสาวครับที่ไปเฮ็ดสาวรับจ้างครับหรือว่า ไปเฮ็ดสาวรับจ้างหรือว่าไปรับจ้างเพิ่นเนาะนะครับ หรือพี่น้องที่เฮ็ดเองนะครับ ก็ต้องไปเบิ่งของของเขาก็เนาะว่า ในการทำ alignment ทำ RTA หรือระบบเสียงแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์หรือแต่ละอันนะครับ ความถี่มันตรงอยู่หม่องใดแต่ก้อนของผมนะครับ เนี่ย เป็นยังเสีย ครับทำ alignment ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ต้องเว่ากับทุกคนฟังเนาะบางที ทำ alignment ไม่ตรงกับดอกลำโพงครับเฮ็ดให้กระดาษแตกเฮ็ดให้หมวกหลุดได้ นะครับ แต่ เพื่อความ บ่ให้เสียเงิน เพื่อบ่ให้ของเสียของหายเนาะเพื่อความปกติสุขดี นะครับ ก็ค่อยๆเปิดเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้าอากาศนะครับความชื้นเนี่ย สำคัญเลยมื้อนั้นกับไฟพังไป2อันครับเพราะว่าฝนตกบ่ได้ดับ นะครับ แต่มื้อฝนตกนั่น เปิดได้อยู่เด้กระดาษนี่ก็บ่แตกเด้ กระดาษบ่แตกครับบ่แตกมือรุ้นไหม บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังครับ มาแตกมือรุ้นมื้อนั้นมือรุ้นมากับฝนลิ้นกัน นะครับมีฝนลิ้นมีความชื้นกัน นะครับ อาจจะ ได้หลายๆอย่างหลายๆประการเนาะนะครับ ที่มันเฮ็ดให้ อุปกรณ์ของเขานั้นเสียหายนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนนะครับสายบันเทิงก็ดีทุกๆอาชีพก็ดีครับ สู้กันไปครับ ถ้าบ่มีพังบ่มีเสียบ่มีหาย บ่มีหม่องไว้เงินนะ นี่ถ้าบ่พังบ่เสียบ่หายบ่มีหม่องไว้เงินนะ แต่ก็บ่มีช่างซ่อมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ทุกสาขาอาชีพที่มีช่างซ่อม บ่ว่าจะเป็นซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ซ่อมรถใหญ่ ซ่อมเครื่องเสียง แต่คนก็ยังซ่อมเป็นหมอ มีหมอนำเนาะนะครับ คนก็เป็นเจ็บเป็นนู่นคือกันนะครับ อากาศเปลี่ยนเนี่ย ดอกลำโพงก็คือกัน อากาศเปลี่ยนแปลง ทำให้ของเสียหาย ได้รับความบาดเจ็บพะนะ ไม่ได้ขาดครับ ดอกลำโพงไม่ได้ขาด แต่ว่าก็ต้องยกเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ ยกเปลี่ยนเพื่อให้มันอยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์ครับ เพราะว่าใช้งานมาหลายแล้วนี่ ใช้งานมาโดนครับ หาดังดอกก็เกิดจาก อันนี้ก็จนหมวกขาวแล้วนี่ อันนี้มีฮอดคราบน้ำครับ เต็มเลย นั่นละ เฮ็ดให้อุปกรณ์เขาเสียหายได้ ก็เบิ่งๆ กันไปครับ เช็คให้เบิ่งแล้วเด้อ มันบ่ขาด เดี๋ยวมีเมี้ยนลำโพงก่อนมาทีนะ เมี้ยนลำโพงเก็บไปให้ช่างซ่อมดูแลต่อ เก็บไว้เป็นสเปร์ครับ เก็บไว้เป็นสเปร์ของ เวลามีปัญหาเขาจะได้หาของใช้ได้ทันท่วงที เพื่อให้ระบบเขานั่นที่บ่ได้เสียได้หายเนาะ บ่ว่าจะเป็นระบบทางด้านเครื่องเสียงที่บ่ได้เพี้ยนนะครับ ถ้าดอกลำโพงครบนะครับ เรื่องการทำอะไลเมนต์ไว้ ทำ RTA ไว้นะครับ ทำดีเลย์ไว้ เป็นคงที่นะครับ อันนี้เว้าสู่ฟัง คือเราบ่ฮู้นำเพิ่นดอก แต่ว่าตามที่ไปฟังมา ก็ได้ความคิดแง่คิดบางซี่นะครับ เอาท้ายคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปพ่อใหญ่ธรรมครับ อันนี้แต่ที่ว่าจังใดก็ซ่างเด้อ มันพังมันเสียมันหายเบิดนะครับ เฮ็ดให้เป็นความรู้ครับ หนึ่งความชื้น สองอากาศ สามกับของเขาเก่านะครับ สี่ผู้ทุกคนก็ทางแฮงครับ แต่ว่านี่คันทางแฮงนี่คือที่ร่วงไปหลายกว่านี้ครับ เปิดแฮงเนี่ยนะครับ ท้ายคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสุขๆ หมานๆ ครับ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง ส่งซ่อมก่อน สวัสดีครับ